กลับเข้ามานะคะพร้อมกับการนักยาน้ำไปปืดหนึ่งมาเมื่อกี้เนี้ย
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเรื่องของได้ถูกการทาบทามไปสอนในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง
บอกชื่อเลยไหมเอาเลยไหม
ฮะ จะดีเหรอคะ มันอาจจะมีผลต่อสถานีรายการของเราก็ได้นะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเป็นแห่งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
แห่งหนึ่งนะครับบอกย่านได้ไหมถ้าบอกย่านนี่รู้เลย
ค่ะ <laughs> บอกย่าน
อ่ะ ก็บอกฉันว่า5,000นี่ก็ไปช่วยเด็กแล้วกันเนาะไปบรรยายนะชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงนะไปบรรยายแล้วก็วิธีการบรรยายของฉันฉันบอกเลยว่าเด็กติดเลยนะฉันไปมหาวิทยาลัยสุวรรณภูมินะเชื่อไหมใส่ซองให้ฉันเท่าไหร่นะว่า
ค่ะ ค่ะ
40,000นะ
ค่ะ
จริงๆมหาวิทยาลัยสุวรรณภูมิใส่ซองให้ฉัน40,000แล้วใช้ใส่คืนเลี้ยงข้าวเด็กไป10,000นะเอากลับมา2 หรือ 30,000ไม่รู้นะ ที่อยุธยาน่ะ
อืม ค่ะ
ก็บรรยายเด็กปริญญาโท
อืม
วิธีการใช้ชีวิตวิธีการสร้างแบรนด์ทำยังไงให้คนจำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็บรรยายตามสถาบัน อะไรนะที่ไอเด็กพวกนี้มาฝึกงานอะ
สถาบันอะไรคะ
อะไรทักอย่างหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย ศรีปทุม แล้วก็มีอีกมากมายหลายมหาวิทยาลัยนะที่เชิญดิฉันไปเป็นอาจารย์พิเศษแต่บอกว่าตอนหลังๆฉันจะไม่ไปเพราะว่ามันไม่มีเวลาจริงๆนอกจากวันว่างจริงๆอะเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือณตอนนี้เราทำงานตอนเช้าด้วยไง
อืม
ใช่ไหม
พี่อ้วนค่ะมีแฟนรายการถามมาว่าพี่อ้วนมีร้านสุกี้แนะนำไหมคะแฟนอยากทานมาก
<coughs> อาสุกี้แนะนำ
อ่าเป็น
พี่แนะนำให้เป็นไปสุกี้เจ้าแรกของประเทศไทย
เออ
อร่อยมาก
อ่าที่ไหนคะ
แต่มันก็จะเหม็นสักนิดหนึ่งนะคะเหม็นสักนิดหนึ่ง
<laughs>
นะคะอยู่ที่ปัตตานี
ไปไหวไหมคะคุณผู้ชม ปัตตานี
ตรงนี้ขอโทษสุกี้ มันจะ อยู่ สีลมใช่ไหมโรบินสันสีลมใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวขวาปาดหน้าโรบินสันสีลมไปเลยโรงแรมมนเทียนตรงนั้นไปหน่อยนึงนะ
ค่ะเส้นสุรวงศ์ถนนสุรวงศ์
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ถนนใหญ่เนี่ยแหละทางกำลังจะไปสุรวงศ์แล้วมันก็จะมีตรงนั้นนะมันจะมีสุกี้อยู่ในซอยเข้าซอยรู้สึกมันจะเป็นโรงหนังเก่าอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะติดกันใกล้ๆลานจอดรถอ่ะ
ค่ะ อืม
หน้าปากซอยเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นคุณเข้าเนี่ยเลยหน้าโรบินสันมาตึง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 เลยมาประมาณสัก100-200
อืม
เมตรเดี๋ยวนะนึกก่อนเลยสุริวงศ์ไป เนี่ยเดี๋ยวนะ
มนเทียนอยู่เส้นสุรวงศ์นะพี่อ้วน
มนเทียนมนเทียนเดี๋ยวนะ
อ่า
โรงแรมมนเทียนแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย รู้สึกว่าจะกอดเลยมนเทียนหรือเปล่าเลยมนเทียนหรือก่อนถึงมนเทียนจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะอยู่ข้างทางเลยแล้วคุณเข้าซอยตรงนี้ไปเข้าซอยไปหน่อยเดี๋ยวจะมองเห็นร้านสุกี้อยู่ขวามืออยู่ซ้ายอยู่ตรงเนี้ยอยู่ซ้ายมือ อร่อยมาก
น้ำจิ้ม
สดสด
น้ำซุป
รสหวานหอมน้ำต้มกระดูกหมา
หมู
นี่อร่อยจริงๆฉันไปเนี่ยเชื่อไหมว่าหมูหมักเนี่ยฉันกินสองถาดใหญ่อะ
ไม่ใช่จานนะ เรากินเป็นถาด
สองถาดอะสองถาดใหญ่อะแล้วหมูแล้วพอไปถึงเสร็จพวกให้ไปเอาเองเลยนะจะเอาอะไรให้ไปหยิบเอาเองเลยนะ
<laughs> ค่ะ
ไปหยิบในตู้หยิบนู่นหยิบนี่แล้วก็ไปหยิบมาเลยหยิบจะเอาอะไรไส้เส้ยหยิบมาเลย
ค่ะ
แล้วก็น้ำจิ้มมันจะมีน้ำจิ้มแบบโบราณน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้โบราณแล้วก็น้ำจิ้มสมัยใหม่นะคะแต่แล้วพี่เนี่ยชอบน้ำจิ้มโบราณใส่พริกใส่มะนาวเข้าไปแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
อร่อยมาก
ค่ะ
น้ำชาหอมมาก
เป็นร้านจีนไทย
เป็นร้านคนจีนแล้วเขาจะขึ้นป้ายเลยว่าเจ้าแรกในประเทศไทย
คนจีน สุกิยากิเจ้าแรก
มันเป็นร้านเก่ามากเก่ากว่าเรือนเพชรอีกนะ
จริงเหรอคะ
จริงๆค่ะ
เรือนเพชรที่อยู่เพชรบุรีอันนี้ไปทานเหมือนกันเพราะว่าใกล้บ้าน
อ่ะ เก่ากว่าเรือนเพชรอีกนะที่เนี่ย
โอ้โห
แล้วอร่อยจริงๆแล้ว
เป็นน้ำจิ้มสไตล์เต้าหู้ยี้ใช่ไหมพี่อ้วน
เต้าหู้ยี้กับเป็นมันเป็นเหมือนเต้า น้ำจิ้มหวานหวานหวานเปรี้ยวๆแล้วก็มีเต้าหู้ยี้มีสองอย่าง
อืม
แล้วก็ไม่อั้นแต่เข้าไปเถอะนะเด็กเสิร์ฟหน้างอเป็นปลาตีนเลยอีพวกเนี้ย
<laughs>
แต่มันไม่อะไรนะ มันไม่สนใจเลยคือมันกลับมาแล้วทุกคนเข้าไปก็จะไปหยิบจานหยิบนู่นหยิบนี่เอามาวางมันก็มาคิดตังค์ทีเดียว
อ๋อเขาเป็นลักษณะสไตล์เหมือนบุฟเฟ่ต์
มันไม่ใช่มันคือเขาก็จะไปหยิบตามนัดเก็บตังค์ตามจานเนี่ยแต่นี่จานเขาจะใส่ตู้ไว้เลยก็ไปถึงก็ไปหยิบเอาจะกินหมูกินไก่ไม่ต้องสั่งเดินไปหยิบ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 มาวาง
อืม อืม ไม่พี่อ้วนจำชื่อร้านไม่ได้ใช่ไหม มันต้องไปเอง
ชื่อจีนน่ะมันเป็นชื่อร้านจีนน่ะ
เก่าๆหน่อยได้อารมณ์
เออเป็น เป็นรู้สึกว่าจะเป็น ตึกแถวสองคูหาครึ่งหรือสามคูหาแล้วก็มีสองชั้นเข้าไปเลยอร่อย
อืม อืม
รู้ไหมว่าใครพาฉันเข้าไปรู้ป่ะผู้บริหาร Exact นะพาฉันเข้าไปอ่ะ
โอเค
ไปกินที่นี่
อ่ะ
แล้วคนที่ว่าอยากกินสุกี้อร่อยนะแต่ว่าร้านไม่หรูนะคะแต่ราคาแบบว่ากลางๆเลยนะราคาก็ไม่ถูกไม่แพงไม่ถูก
ไม่แพงมาก อ๋อ
แล้วก็สุกี้อีกอันหนึ่งนะที่ว่าอร่อยที่เรียนติดใจเลยนะฮอตพอต
อืม ฮอตพอต
ฮอตพอตนี่ก็อร่อย
เป็นสุกี้ขึ้นห้างหรือเปล่าคะ
เป็นสุกี้ที่อยู่ในบิ๊กซี มันจะมีเยอะสุกี้ฮอตพอตเนี่ย
ค่ะ
เวลาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสุกี้บุฟเฟ่สุกี้กี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ยเธอเชื่อไหมหมูสับหมูเด้งปลาหมูปลาอร่อยหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นอร่อยแล้วแบบมีหอมยาจีนต้องไปร้านที่ฉันบอก
มียาจีนด้วย
มีพออย่างพูดอ่ะ
อ๋อโอ้โหน้ำลายเห็นภาพกลิ่น
อี นี่อีคนส่ง SMS มาต้อง
กลิ่นกลิ่นมาเลยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะพี่อ้วนก็พาไปทานอาหารเวียดนามเราไปทานอาหารกันสองคน
เป็นไงบ้าง
อร่อยล้ำเลิศส้มตำก็อร่อยล้ำเล
ส้มตำหนิองคายเป็นไงบ้าง
ศ อร่อยมากค่ะต้องบอกเลยว่าปลาร้งปลาร้าความกลม <laughs> ปลาร้งปลาร้าความกลมกล่อมเส้นมะละกอทุกอย่างเขาทำได้ดีลงตัวอาหารเวียดนามก็ทำได้ลงตัวคือดีมากๆอะค่ะ เอาล่ะ ทีนี้กลับมาเข้าเรื่องข่าวดาราคนถัดไปบ้าง แต่ข่าวนี้จะเบาขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของความสำเร็จอีกหนึ่งระดับสำหรับคุณกันเดอะสตาร์นะคะหลังจากที่เธอ
อืม
ที่เขานะคะหนุ่มคนนี้ได้ทำงานมันหนักมาก เขาก็มีเขาเรียกว่าของขวัญให้กับตัวเอง
ค่ะ
ด้วยการซื้อบ้านหลังใหม่ราคา 10 ล้านบาท คุณกันเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากๆนี่
กัน นภัทรนะคะกันนภัทรเนี่ยนะคะพี่เจอเขาตั้งแต่ยังไม่ประกวดเดอะสตาร์นะเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะ
ที่เห็นในภาพนี้ไม่ใช่ญาติพี่น้องนะคะ เป็นแฟนคลับนะคะ
นี่บ้านเขาใช่ไหม
มาร่วมพิธีขึ้นบ้านใหม่
ทำไมหลังใหญ่จังว่า10 ล้านอะ
10 ล้านบาทนะคะ
เรือนไทยฉันก็10 ล้านหลังก็ติดเดียวเอง
อันนี้เป็นรายได้ที่มาจากน้ำพักน้ำแรง แล้วก็คุณกันก็อยากจะซื้อให้เป็นของขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย น่ารักจังเลย
น่ารักเนาะ
เนาะนอกจากจะ
เพิ่งเจอกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เขาเป็นชายหนุ่มที่มีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลง การแสดง แล้วก็ยังเป็นคนที่มีจิตใจดีด้วยเนาะดูจากแววตาเนาะ
กัน น้องกันตอนนี้เขาออกอัลบั้มใหม่นะ10 ปีของเดอะสตาร์รวมเดอะสตาร์
ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อเพลงกาลเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
น้องกัน
เป็นอัลบั้มส่วนตัวนะคะ ไม่ได้
ไม่ใช่เป็นอัลบั้มรวม10
เป็นเพลงเก่า
ปีเดอะสตาร์เขาจะเอาเดอะสตาร์แต่ละคนแต่ละคนมาร้อง
ค่ะ
เมื่อวานน้องโดมจะร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็มีน้องโดมน้องแกงส้ม
ค่ะ
น้องแกงส้มเนี่ยร้องเพลง เดี๋ยวนะน้องแกงส้มเพิ่งเจอกันเมื่อวานชื่อเพลงเดี๋ยวนะ ความรักดีที่สุดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยชื่อเพลงอ่ะ
อืม ค่ะ
น่ารักไหมชื่อเพลงอ่ะความรักดีที่สุด
ความรักดีที่สุด อ๋อ
แล้วมีเพลงกาลเวลาแล้วก็น้องโดมร้องเพลงอะไรสักอย่างเนี่ยพี่เจอ 2-3 คนเนี่ยเอาเข้ามาโปรโมทอัลบั้มในรายการแฉแต่เช้าใช่ป่ะ
ค่ะ
มันก็เลย เด็กพวกนี้มีความสามารถว่ะ
อืม
แล้วแต่ละเพลงแต่ละเพลงแกงส้มนี่ก็ร้องเพลงเพราะนะ
ใช่ไหมคะ
นึกว่ามันจะหล่ออย่างเดียวไอ้เด็กบ้าเนี่ย
แกงส้มนี่ผู้ชายเหรอคะ
ผู้ชายชื่อแกงส้ม
นึกว่าผู้หญิง
ที่แรกชื่อแกงส้มผู้ชายแล้วก็ไอ้น้องโดมน้องโดมโคมปากยื่นออกมาอ้วนๆน่ะ แต่มันนิสัยดีดีนะไอ้น้องโดมอะ
อ๋อ ค่ะ โอ้ เนาะ
แล้วกันเดอะสตาร์เนี่ยนะเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่ทำให้พี่เนี่ยไปนั่งดูคอนเสิร์ตวัยรุ่น พี่จะพูดอะไรฟังจ๋าฟังนะจ๋าอย่าว่าพี่เชยนะคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดพี่ยังไม่เคยไปดูเลยจ๋าเคยไปดูไหม
อืม <chuckles>
<laughs> คือเรารู้ว่าไปสนุกแน่นอนพี่เบิร์ดอะ
ค่ะ
แต่พี่อะไปฟังกันเดอะสตาร์เพราะว่ากันเดอะสตาร์ร้องเพลงน้ำตาแสงใต้
อืม
แล้วเพลงน้ำตาแสงใต้มันเป็นเพลงที่ เพราะมากอะพี่ชลินนันทนาครร้องอะ
ค่ะ
แล้วก็น้องกันเอามาร้องคือเป็นเด็กยุคใหม่ที่เอาเพลงน้ำตาแสงใต้มาร้องเลยแบบว่าไม่เพี้ยนเลยไงก็เลยไปดูพอไปดูก็ประทับใจสองเด้งเพราะว่าแขกรับเชิญก็คือเป็นพี่ชลินนันทนาครเดินออกมาร้องเพลงเดียวกัน
ค่ะ อืม
นวลเจ้าพี่เอ๋ย
นี่
นวลเจ้าพี่เอ๋ยเพลงเนี้ย
พี่อ้วนจะไปดูคอนเสิร์ต10 ปีเดอะสตาร์หรือเปล่าคะ
ก็ ก็เพิ่งไปดูคอนเสิร์ตนักร้องรุ่นเดียวกัน
กล่อมกรุง
<laughs> ต่อมกรุงมา
<laughs> เออเราไปกล่อมกรุงมาแล้วจะให้ไปดูเดอะสตาร์อีกเป็นไง
แล้วลองคิดดูฉันถ้าเกิดฉันไปดูเดอะสตาร์ฉันไม่แก่ที่สุดในนั้นเลยเหรอ
ไม่เราเป็น
ไม่แก่ที่คืออย่างนี้ฉันบอกฉันสู้อีแฟนคลับเด็กๆนี่ไม่ได้แน่นอนเลย
ค่ะ
แรดแต่ละคนแรดจะตาย
ไม่ใช่ เขากรี๊ดเขากรี๊ดหลงไหลไง
นี่จะไล่ฟังจ๋า
ค่ะ
คอนเสิร์ตเดอะสตาร์50 ปีปีนี้เขาจะรวมเอาทุกคนมาอยู่ในนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นฮั่น
ค่ะ
แกงส้มโตโน่ เดอะสตาร์ทุกรุ่นทุกรุ่นเนี่ยเขาจะเอามาหมดแก้มเกิบมาหมดเลย
ค่ะ
อะไรพวกเนี้ยแล้วลองคิดดูแฟนคลับแต่ละคนแต่ละคนก็มีแต่เด็กๆไง
โอ้โห จ๋าว่าถ้ารวมแฟนคลับแล้วน่าจะเป็นหมื่นนะมั้ง
ก็มันน่าจะล้นเลยอะ
อ๋อล้น
ล้นเลยแล้วลองคิดดูแล้วพี่จะไปสู้พวกมันได้ไหมนะความสดใสพี่ก็สู้พวกมันไม่ได้
เอาเป็นว่าพวกเราจะส่งกำลังใจไปให้เดอะสตาร์นะคะทางกำลังใจนะคะแต่ว่าโอกาสที่จะไปร่วมงานนั้นเอาเป็นว่าเรายกพื้นที่นี้ให้กับแฟนคลับ
ไอ้ ไปกันไหมจ๋าไปไหมไปไหมไปไหม
คะ ไปกรี๊ดเหรอคะ
ไปกรี๊ดกันไหม
แล้วเราจะอยู่ตรงส่วนไหนของ
ก็ขอที่นั่งหน้าเลย
เหรอคะ
หน้าสุดแล้วดูซิว่าอีพวกนี้กับกูเนี่ยใครจะกรี๊ดมากกว่ากันอี
<laughs> มา ใช่ไหม
อ่ะ ก็จะไปดูคอนเสิร์ตกล่อมกรุงอ่ะกล่อมกรุงกับสุเทพกับสวลีกำลังร้องอยู่ก็จะ สัญญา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 จะร้องอ้าวสุเทพ
สัญญาสัญญา <laughs>
สุเทพกับสวลี ทำไมกรี๊ดดังก็ไม่เคยคิดไงว่าคอนเสิร์ตแบบสำหรับคนอายุ80 ปีจะมีคนกรี๊ดดังขนาดเนี้ยแล้วที่ฉันนั่งหน้าสุดเลยฉันจะไปยอมใครล่ะ
เออพี่สุเทพตกใจเลยเหรอคะ
ตก สะดุ้งอย่างนี้เลยอ่ะคุณไก่ไปด้วยยังกรี๊ดเลยพ่อหมอโยงไปกับฉันน่ะ
<laughs> คุณไก่ก็กรี๊ดด้วยเหรอคะ
ก็มีความสุขไงร้องเพลงแล้วมีความสุขไง
อ๋อ
มีความสุขไปล่ะ
ค่ะ
สุเทพสวลี ศรีสไลพี่ต้อยเศรษฐาวินัยพันธุลักษณ์พี่ต้อยจินตนาสุขสถิตจิติมาเจือใจรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสดาวใจภัยจิต
อืม
ธานินอินทรเทพ
10แล้วนะพี่อ้วน
แล้วก็11คนน่ะมีใครอีกคนวะ เดี๋ยวพูด
คุณจิตติมาไล่ไปยังคะ
จิติมาเจือใจอะไรพวกเนี้ยแล้วลองคิดดูแต่ละคนแต่ละคนน่ะเขามีเพลงซึ่ง
อืม
ดังทุกคนน่ะ
เป็นตำนาน
เป็นตำนานแล้วก็ไม่มีวันลืมแล้วเพลงเชื่อไหมวันนั้นไปอ่ะที่พี่ไปอ่ะ
อืม ค่ะ
คนที่ไปดูนะคะน่าจะอายุแสนกว่าปีรวมกันแล้วอะ แน่น
ในงาน
แน่นโรเยนพารากอนฮอล
น่าจะลงกินเนสบุ๊กเนาะเชิญกินเนสบุ๊กมาบันทึกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่รวมอายุมากที่สุดในโลก
โอ้โห
เออเนาะ
ก็ลองคิดดูสิว่าถ้าจะให้ไปเดอะสตาร์นี่จะไหวไหมอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเมื่อกี้พูดถึงพี่ชลินนันทนาคร
ค่ะ
นะครับแฟนๆก็เข้ามาใน Facebook เมื่อสักครู่นี้ก็บอกไปว่า พี่ชลินหายเรียบร้อยแล้วนะคะหายป่วยแล้วแก
ท่านไม่สบายนะคะ
เป็นหกล้มในห้องน้ำ
อ๋อ ค่ะ
หกล้มในห้องน้ำแล้วสลบไปเลยนะ
โอ
สลบไป้เลยแล้วก็พอเสร็จปุ๊บพี่อีทแกก็เข้าไปในห้องน้ำเข้าไปคำนี่นอนสลบอยู่แล้วพี่อีทแกก็เรียกคนมา
ค่ะ ค่ะ
แกก็ตาบอดใช่ไหมพี่อีทแต่พี่อีทเพชรราชวราชแกก็
ค่ะ ค่ะ
คำเข้าไปดูพี่ชลินในห้องน้ำปรากฏว่าลื่นหกล้มแล้วก็หมดสติไปเข้าโรงพยาบาลก็ต้องผ่าตัดหัวใจเพราะว่าเหมือนต้องทำบายพาสด่วนอะไรเงี้ย
อืม โอ
มันก็เลยแต่ณตอนนี้พี่ชลินรอดตายไม่เป็นไรแล้วนะคะแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็พี่ชลินกับพี่สุเทพวงศ์กำแหงเนี่ยท่านเป็นสองเสือ
้ ค่ะ
ผู้ยิ่งใหญ่ในวงการเพลงของประเทศไทย
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วเป็นเพื่อนกันแล้วท่านก็ไม่คุยกันมา 10-20 ปีนะ
เหรอคะเพราะว่าต่างคนต่างทำงานหรือเปล่างานยุ่ง
เหมือนอะไรก็ไม่รู้
งานท่านยุ่ง
<laughs> ก็ไม่รู้แล้วสุดท้ายเลยเนี่ยพี่สุเทพไปเยี่ยมพี่ชลินที่ก็เพิ่งดีกันตอนแก่
ค่ะ
<laughs> โคตรน่ารักเลย
แหมคนเรามันก็มีช่วงวุ่นวายในชีวิตต่างคนต่างไป
น่ารัก
แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยคนเราถ้าดีต่อกันน่ะยังไงวันหนึ่งก็ต้องคิดถึงกันนะเป็นเพื่อนกันนะคะ
ก็เป็นเพื่อนกันก็ดีกันไปเยี่ยมกัน
อ่า
พี่ชลินก็จะร้องเพลงดังมากเห็นไหมแต่พี่ชลินเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยออกงานนะ
ค่ะ
พี่ชลินนันทนาครจะเจอแต่งานใหญ่ๆเท่านั้นแล้วก็งานคอนเสิร์ตเท่านั้นแต่พี่สุเทพเนี่ยใครเชิญแกก็ไปแกใจดีไง
คุณชลินจันทนาครเนี่ยมีความเป็นญาติเกี่ยวดองกับคุณแหวนแหวนใช่ไหมคะ
เป็นตา
อ๋อ
เป็นคือ คุณชลินเนี่ยคุณชลินนันทนาครนะคะภรรยาของท่านก็คือคุณสปันนะคะที่เป็นโรงเรียนเสริมสวยสปันตัดผ้าสปันเมื่อก่อนนู้นนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีทายาทออกมาก็เป็นพี่หนิงปัญชลีเพ็ญชาตินั่นแหละ
ค่ะ
พี่หนิงปัญชลีก็เป็นคุณแม่ของน้องแหวนแหวนแล้วก็น้องหวายสมิกาเซ่นะคะคือแหวนกับหวายเนี่ยเป็นหลานตาของพี่ชลินนันทนาคร
อืม อ๋อ
แล้วคุณแหวนคุณหวายนะคะคุณเพนตระกูลเพนชาติเนี่ยก็คือตระกูลมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะทำ เกี่ยวกับเรื่องสุขภัณฑ์แล้วก็ธุรกิจอีกเป็นร้อยๆอย่าง
อ่ารวยมากนะคะตระกูลนี้
รวยมากค่ะรวยมาก
เนาะ
หนูแหวนเนี่ยเป็นเด็กที่เป็นลูกตระกูลไฮโซจริงๆนะตระกูลไฮโซมีตังจริงๆแต่หนูแหวนเนี่ยเจอพี่อ้วนไอ้พี่อ้วนหวัดดีก่อนไม่เคยมีคราบของไฮโซใหญ่เลยนะเขาให้เกียรติพี่มากเลยนะน้องแหวนหนูแหวนเนี่ย
อืม ค่ะ คุณแหวนแหวนเป็นคนไม่ถือตัวเป็นคนง่ายๆสบาย
ไม่ถือน่ารัก ไม่เคยทำตัวเป็นคนรวยแล้วก็บอกเลยว่าหลายๆคนจะบอกว้าวแหวนแหวนรายการของว้าวแหวนแหวนใช่ไหมทุกคนจะมาหมั่นไส้หนูแหวนแต่พี่บอกแล้วหนูแหวนเนี่ยโดยส่วนตัวจริงๆแล้วเป็นคนน่ารักมากแล้วน่ารักทั้งตระกูลเลยนะ
ๆอืม
พี่หนิงเนี่ยคุณแม่ของหนูแหวนเนี่ยนะจะไปเจอกันจะบอกพี่อ้วนสวัสดีน่ารักมากเขาเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ไฮโซขนาดไม่ต้องมายกหวัดดีฉันก่อนนะแต่เขาเห็นเราเป็นพี่เขาไง ฉันแก่กว่าพี่หนิงนะ
คุณหนิงเนี่ยตอนสาวๆคงจะสวยมากเนาะ
สวยมาก
เนาะ
ทุกวันนี้ก็สวยมากเป็นลูกสาวพี่ชลินแล้วก็นิสัยดีมากนะ
ค่ะ
คือหนูแหวนเนี่ยนะหนูแหวนเนี่ยพี่หนิงปัญชลีพี่ชลินนันทนาครพี่อีฟพิชลาใครต่อใครพวกเนี้ยกลุ่มเนี้ยพวกไฮโซจริงๆนะพวกไฮโซมีตังชาติตระกูลดีจริงๆ
ค่ะ
เขาจะเป็นคนดี
ค่ะ
แต่อีพวกแบบถนนตัดผ่านที่หรือว่าถูกหวยรางวัลถูกหวยมาหรือว่าไปเป็นเจ้ามือหวยเปียแชร์หนีโกงโกงเพชรโกนโคตรเพชรเข้ามาพวกเนี้ยพวกเศรษฐีใหม่พวกนี้จะสัน่ดานไม่ดี
เศรษฐีใหม ไม่ทุกคนหรอกเอาเป็นว่าบางคนบางคนบางคน
บางคน บางคนจะโอ้โหแต่ส่วนใหญ่จะเป็นนะพี่บอกให้พวกเศรษฐีใหม่เนี่ย คือตกใจกับความรวยอะไรเงี้ยก็จะสันดานไม่ค่อยดี
อ๋อ บริหารจัดการอารมณ์ไม่ทันไง <laughs> ใช่ไหม
ตกใจรวย
<laughs> ตกใจเลยมันก็เลยไม่ทันตั้งรับไม่ทันไง
แต่เคยเห็นไหมเคยเห็นบางคนไม่ตกใจดังอะ
ไงอะเหมือนเป็นไงอะ
ตกใจอะ เหมือนก็แบบว่าธรรมดาโอ้ยค่ะสวัสดีค่ะพอเล่นอะไรดังหน่อยอือหืออย่างนี้เลย
อ๋อ
ตกใจดังก็เคยเจอมาเยอะแล้วนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งโอ้โหเฮียเฮีย เชื่อไหมสมัยก่อนเจอพี่นะกราบการพี่ทำงานอยู่ค่ายเพลงใช่ไหมล่ะเราก็มาสิมาแล้วไปไหนมาไหนก็โอเคพูดคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเพลงมันดังเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ไปเคยไปเจอมันเห็นแล้วพี่ก็เป็นคนแต่งตัวแบบเนี้ย
ค่ะ
คือแต่งตัวเหมือนกระเทยแก่ทั่วไปใช่ไหมเราก็ทักมาเลยยังไงอะไรเงี้ยทำมองแบบ ฉันนึกในใจ ตกใจดังเหรอคะอ่ะกูทำนายเลยมึงไม่เกิน2
<laughs>
ปีมึงจะไม่มีงาน แล้วมึงทำ2 ปีมึงจะหมดตัว
อ๋อ
พวกตกใจดังจะเป็นแบบนี้
อ๋อเขาอาจจะนอนน้อยไหมวันนั้นอะ
อาจจะมองไม่เห็นหน้าพี่จำพี่ไม่ได้
ใช่ใช่เบลอเบลอเพราะว่าคอนเสิร์ตเขาวิ่งคอนเสิร์ตเยอะไงพี่อ้วนเขาก็เลยเบลอเจอพี่อ้วนก็อาจจะแบบใครวะจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนอนน้อย
เออ
นะ วันนี้เห็นข่าวรุ่นพี่สวนกุหลาบไปต้อนรับน้องเปิดเทอมวันแรกดูอบอุ่นจริงๆนะคะพิธีรับน้องจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นพิธีหนึ่งที่ต้องบอกว่าถ้าพอประมาณเนี่ยน่ารัก
อืม
เคยเพราะว่าเคยเราอย่ามากไปที่ผ่านมาในอดีตก็เคยมีข่าวเรื่องแรงๆในการรับน้องแต่ว่าการรับน้องเนี่ยถือว่าเป็นประเพณี
อย่ามากไป
ทางการศึกษาของสถาบันการศึกษาหลายๆสถาบันนะคะซึ่งถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในสถาบันการศึกษานั้นให้เกิดความอบอุ่นนะคะซึ่งเป็นเรื่องปกติว่าคนใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในรั้วของสถาบันการศึกษาก็อาจจะมีอาการตกใจมันตกใจดังอาจจะเป็นตกใจสถานที่เพราะฉะนั้นการรับน้องของรุ่นพี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นถือว่ากิจกรรมดีๆที่สืบทอดกันมานานก็ฝากเอาไว้กับทุกๆสถาบันก็ระมัดระวังแล้วก็ให้ความเอื้อเฟื้อให้ความอบอุ่นให้ความเมตตากับรุ่นน้องดีแล้วค่ะ
ฉันไปที่มหาลัยศรีปทุม
ค่ะ
เขาฉันไปสอนพอดีเขากำลังรับน้องฉันก็เดินผ่านพอเดินผ่านเสร็จปุ๊บเด็กมันก็เอ้ยหวัดดีครับพี่อ้วนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ฉันก็ไปยืนดูเขาทำอะไรกันมันก็ดึงมือฉันไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ดึงมือฉันไปกลางวงให้ฉันไปตามตีปีกไก่ย่างถูกเผา
<chuckles> มันจะถูกไม้เสียบ
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาแล้วฉันโก่งตูดให้มันเสียบเต็ม
เสียบตูดซ้ายเอ้า <laughs> เล่นกับใครมาเล่น
มันขำเนี่ย <laughs> เด็กๆแล้วก็รีบออกมาเดี๋ยวเสียภาพลักษณ์การเป็นอาจารย์
ใช่ไหมคะเดี๋ยวมันจะดูไม่ดี
เพราะว่าเราเนี่ยคือเราให้ความกันเองจริงๆเราเป็นคนเรียบร้อยมาก
เราเป็นคนแต่ว่าเราเป็นคนไม่ค่อยถือตัว
เราเป็นคนถือตัวพอควร
<laughs>
โก่งตูดให้มันแทงเลยหนู
เด็กจะได้ดูกันเองดูไม่เครียดกับอาจารย์ใช่ไหม
ขอหวยหน่อย
หวยใกล้ละ
ให้เลข9นะคะไม่ใช่เลข6เลข9นะคะ
9วิ่งนะคะยังไงก็ถูก วิ่ง1 ถึง 9เลยแล้วกันนะคะยังไงถูกทุกตัว <laughs> ลุ้นกันแต่ว่าเล่นแต่พอประมาณน่ะเสี่ยงโชคพอสนุกสนานแต่อย่าจริงจังมากแล้วกันนะคะตั้งใจทำงานดีกว่านะคะเอาล่ะกลับมาตั้งใจทำงานคุยกันข่าวคุยกันเรื่องข่าวต่อมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นค่ะเขาบอกว่าพบต้นขี้เหล็กค่ะแปลกประหลาดสูงถึง8เมตรค่ะกิ่งแผ่ขยายออกมาเป็น5แฉกคล้ายนาคปกปลายยอดคล้ายเศียรพญานาคโผล่ขึ้นที่สำนักสงฆ์ราชบูรณะอุปถัมภ์จังหวัดนครพนมนะคะมีชาวบ้านทยอยมากราบไหว้ไม่ขาดสายจึงต้องนำเชือกมาขึงล้อมรั้วไว้เพราะว่า
อื ม
ผู้ดูแลสำนักสงฆ์เปิดเผยว่าได้มีนิมิตว่ามีโยมคนหนึ่งนะคะจากกรุงเทพมหานครได้นำต้นยาพิเศษมาให้พอผ่านไป2วันผ่านไป2สัปดาห์ค่ะก็พบว่ามีต้นขี้เหล็กเกิดขึ้นหน้ากุฏิซะอย่างนั้นเลยแทงกิ่งออกมาอย่างน่าประหลาดใจ
อืม
จึงเรียกชาวบ้านไปดู
อืม
แล้วก็ค้นพบว่าแหมดูลักษณะคล้ายพญานาคเหลือเกินนะคะ
อืม
ก็มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ท่านหนึ่งก็เป็นชาวบ้านแถวนั้นนะคะกล่าวว่านางคำล้อมจุนทองอายุ58ปีเธอก็บอกว่าเธอเป็นร่างทรงแล้ว ก็กล่าวว่าชาวบ้านที่มากราบไหว้เนี่ยบางคนก็ได้พบเห็นเป็นเกล็ดพญานาคก็มีบางคนก็เห็นเป็นพญานาคสีแดงก็มี
เนี่ยจะเล่าอะไรฟังคนไทยชอบอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ เออ
ไหว้กล้วย ไหว้เห็ด ไหว้เชื้อรา
<laughs>
ไหว้แบบสัตว์ประหลาดที่มันแบบออกมาพิการอย่างเงี้ย
รูปทรงประหลาดประหลาด
กราบไหว้กันใหญ่เลย
ค่ะ
ใช่ไหมขูดกันกราบไหว้กันเลิศ
นะก็เป็นความเชื่อนะ
อืม
ความเชื่อเป็นเรื่องราวของแต่ละบุคคล
อืม
ควรมีวิจารณญาณในความเชื่อนั้นๆด้วย
เนี่ยเมื่อวันก่อนยงมานอนหมอยงมานอนที่บ้านแล้วปรากฏแกฝันเห็นพญานาค
ค่ะ ค่ะ อืม
แกบอกเลยว่าฝันเห็นพญานาคแกก็กดทำนายฝัน
ค่ะ
แกก็กดทำนายฝันแล้วก็ <laughs> บอกเนี่ยแล้วก็บอกเนี่ยฝันดีจะได้ลาภชิ้นใหญ่
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นฉันก็เพิ่งรู้นะแอบไปออกรถมาคันหนึ่งแอบไปออกรถสปอร์ตมาคันหนึ่ง
อ๋อ โอ
บอกฝันดีเห็นพญานาค
้ ก็เลย
ตอนนี้พ่อกับแม่ยังไม่คุยด้วย
<laughs>
<laughs> คุณไก่ยังไม่ได้คุยด้วย มันไส้มันคุณอ้วนมันใช้เงิน
อ๋อลาบใหญ่นั่นก็คือรถสปอร์ตส่วนตัว
ฝันนอนนอนบอกพี่อ้วนพี่อ้วนตื่นมาบอกฝันเห็นพญานาคอย่างนี้
จะได้รถใหญ่
จะได้ลาภชิ้นใหญ่
แก้เคล็ดไงแก้เคล็ดเลย
ฮะ แก้เคล็ดเลยใช่ไหม
ถอยรถใหม่เลย
ก็ไปเนี่ยไปออกมาคันหนึ่งรถสปอร์ตเนี่ย
ค่ะ
คุณไก่กับคุณเล็กยังไม่คุยด้วย
ไม่เป็นไรหรอกคุณไก่คะเศรษฐีอย่างเราพันล้านหมื่นล้านจะสักแบบถลุงเล่นๆสัก25 ล้านก็คงไม่เป็นไรมั้ง
คุณไก่บอกฉันเมื่อเช้าที่บอกว่าถ้ามันมาเอาไปซื้อที่ดงที่ดิน10 ล้าน20 ล้านผมจะไม่พูดเอาไปซื้อรถตั้งแต่ แต่จริงๆหมอเนี่ยรู้ป่ะฉันอยากจะตีเขาจริงๆตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ยซื้อรถ4 คันแล้วนะ
อ๋อ
ซื้อมาทำอะไร4 คัน
เป็นความชอบส่วนตัวไหม
ไม่เขาบอกว่าเบนซ์เนี่ยอยากให้พ่อแม่นั่งสบาย
ค่ะ
รถเชฟโรเลตเนี่ยอยากให้รถสูงเวลาหน้าฝนมาเนี่ยมันจะไม่ท่วมไม่นู่นไม่นี่
อืม
แล้วก็ซื้อแคมรี่เอาไว้
ค่ะ
ให้พ่อขับแม่ขับนั่งสบายๆ
ไปจ่ายตลาดนะ
แล้วก็เบนซ์แล้วก็รถสปอร์ตเนี่ยคันมาเริ่มเทิมเนี่ยรถสปอร์ตซื้อมาเนี่ย
ค่ะเอาไว้ขับส่วนตัว
ฉัน แล้วไม่กล้ารับสายฉันเลยนะกลัวฉันด่าเลย
ตอนนี้ก็ปล่อยให้คุณ
หมดแล้วเหรอหมดเวลาแล้ว
เบรก
เอาเบรกก่อนค่ะ
ปล่อยให้หมอยงไปทำพักทำใจก่อนนะคะช่วงนี้หลังจากถอยรถมาแพงมากแล้วค่ะพักก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ